ศึก ONE ลุมพินี สี่สิบเจ็ด ระเบิดความมันต้อนรับศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ประทับใจแฟนกีฬาการต่อสู้ตลอดทั้งรายการเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราโดยมีขุนพลนักสู้ฝีมือแกร่งรวมบู๊กันทั้งสิ้น สิบสอง คู่ต่างมุ่งมั่นอยากประเดิมชัยในศึกแรกแห่งปีเพื่อเปิดทางไต่เต้าสู่เวทีระดับโลกต่อไปคู่เอกของรายการเสือร้ายเมืองจันทร์เสือคิมสจโต้งปราจีนดีกรีอดีตแชมป์เวทีมวยลุมพินีสามรุ่นวัย ยี่สิบแปด ปีจากจันทบุรีมุ่งมั่นเก็บแต้มชัยต่อเนื่องท้าชนอเล็กเซบาลิโกมวยหมัดดุวัย สามสิบ ปีจากรัสเซียที่หวังล่าชัยชนะสองไฟต์ติดโดยวัดฝีมือกันในกติกามวยไทยพิกัดแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์หลังดูเชิงกันในยกแรกความเดือดเริ่มปะทุเมื่อต่างฝ่ายต่างขนอาวุธหนักเข้าปะทะก่อนจะเป็นฝ่ายนักชกแดนหมีขาวที่ชิงความได้เปรียบกดหมัดขวาเรียกนับได้ก่อนแต่ต่อมาเสือคิมพลิกสถานการณ์เรียกนับคืนได้ในช่วงท้ายยกสองยกสุดท้ายทั้งคู่เปิดหน้าสู้เต็มกำลังจนกระทั่งอเล็กเซได้จังหวะดักหมัดขวาส่งเสือคิมร่วงพื้นลุกไม่ขึ้นปิดเกมชนะน็อกไปอย่างสุดมันเก็บแต้มชัยสองไฟต์รวดพร้อมคว้าโบนัสกลับบ้านครั้งแรกด้านคู่เอกภาคอินเตอร์เฟอร์รารี่แฟร์เทคยอดมวยปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ วัย ยี่สิบหก ปีจากสุราษฎร์ธานีพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าเปิดหน้าแรกแย่งชิงแต้มชัยไฟต์ที่สามกับจอมอึดแอนต้าคาเซมวัย ยี่สิบสี่ ปีจากเบลารุสโดยพร้อมขึ้นสังเวียนปะทะเดือดในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ภาพรวมช่วงต้นเกมด้านเฟอร์รารี่วางแผนชกลัดกลุ่มไม่บุ่มบามตั้งเกาะกำบังเหนียวแน่นขณะที่แอนต้าเน้นดักจังหวะสวนกลับหวังใช้หมัดหนักเผด็จศึกเข้าสู่ยกตัดสินเฟอร์รารี่ขยับเดินลุกหนักดักโจมตีจะแจ้งกว่ากรรมการจึงชูมือให้เฟอร์รารี่ชนะเอกฉันท์เพิ่มสถิติชนะรวดเป็นไฟต์ที่สามติดต่อกันทุกวินาทีการแข่งขันอัดแน่นไปด้วยการต่อสู้สุดเร้าใจนักกีฬาทุกคนต่างเค้นฟอร์มอันยอดเยี่ยมออกมาโชว์แบบสุดฝีมือโดยมีนักกีฬาห้ารายทำฟอร์มโดดเด่นโดนใจบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงตัดสินใจแจกโบนัสให้เป็นของขวัญฉลองอีเวนต์แรกของปีรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาทได้แก่ หนึ่ง อภิวัฒน์ สสมนึก สอง หนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทย สาม ขุนศึกสเดชพันธ์ สี่ คมเพชรแฟร์เทคและ ห้า อเล็กเซบาลิโกสำหรับผลการแข่งขันคู่อื่นๆมีดังนี้ในกติกามวยไทยคมเพชรแฟร์เทคชนะ ที เค โอ ดาเลนโลลองรุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์พึ่งหลวงบ้านแลมบ้าชนะคะแนนเอกฉันท์ห่วมเฟลิเป้รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เด่นทุ่งทองสิงห์มาวินชนะคะแนนไม่เอกฉันท์เพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองพิกัดแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ขุนศึกสเดชพันธ์ชนะน็อกเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตพิกัดแคทเวท หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์แก่นเหล็กสโชคมีชัยชนะ ที เค โอ ซุปเปอร์แมนออูดอุดรพิกัดแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์หนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยชนะน็อกโชโอกาวาพิกัดแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์อภิวัฒน์สสมนึกชนะน็อกเอลิสคาเซมพิกัดแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ขณะที่กติกาคิกบ็อกซิ่งอเล็กซิสนิโคลัสชนะคะแนนเอกฉันท์มาโกเมสมาโกเมดอฟรุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยห้า สิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ ส่วนในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ คาริมนัสลูโอเอฟชนะ ที เค โอ อีลิมเบก อาร์คิวเบก อูลู คูปารอยัลชนะซับมิชชั่น คอมรอนเบก ออติคอฟ